สวัสดีค่ะท่านผู้ชมช่องบ้านสวนคุณครูนะคะ สวัสดีช่วงวันหยุดยาวสงกรานต์นะคะ ค่ะ ก็วันนี้นะคะครูเติ้ลนะคะ มาตัดฝรั่งค่ะ ฝรั่งที่เห็นนี้นะคะ คือฝรั่งสายพันธุ์สุ่ยมี่นะคะ หรือฝรั่งสายพันธุ์สายน้ำผึ้งค่ะ เป็นไงคะดกมากๆเลยเห็นไหมคะ เดี๋ยวครูเติ้ลนะคะ ก็จะไปชิมนะคะ ฝรั่งสุ่ยมี่ค่ะ ฝรั่งสุ่ยมี่นะคะ เป็นฝรั่งที่พัฒนาสายพันธุ์นะคะ ก็ เข้ามาในประเทศไทยนะคะ พร้อมๆกับหงเป่าสือนะคะ สายพันธุ์นี้จะเป็นสายพันธุ์ไส้ขาวนะคะ อายุต้นนะคะจะนานกว่าค่ะ นานกว่าสายพันธุ์กิมจูนะคะ ไม่มีปัญหาในเรื่องของ รากเป็นปมนะคะ หรือรากเป็นปัญหาไส้เดือนฝอยอะไรอย่างนี้ไม่มีนะคะ อายุต้นก็จะยาวนานค่ะ น้ำหนักดีมากเลยค่ะ ที่สำคัญหวานแล้วก็กรอบ เดี๋ยวพาไปชิมกันนะคะ ไปค่ะ โอ้ยจำปีเพียบเลย นี่ค่ะ ก็นี่นะคะจะให้ดูถึงความดกนะคะ ของฝรั่งสายพันธุ์นี้ค่ะ นี่ค่ะ กิ่งนี้นะคะ มีถึง3ลูกด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ น้ำหนักดีมากนะคะ นี่ แก่แล้วนะคะ เดี๋ยวครูเติ้ลจะพาชิมนะคะผลนี้ก็คือจริงๆแล้วกิ่งหนึ่งเนี่ย ถ้ามันแข็งแรงนะคะ ก็สามารถห่อแยก เอา2ผลได้เลยนะคะ การห่อฝรั่งนะคะ สายพันธุ์สุ่ยมี่ก็เหมือนฝรั่งสายพันธุ์ทั่วๆไปนะคะ ห่อด้วยถุงพลาสติกนะคะ เพื่อกันแมลงค่ะ แล้วก็กระดาษนะคะ2ชั้นนะคะ นี่ค่ะ2ชั้น เพื่อที่จะกันแสงแดดค่ะ นี่ค่ะ ถ่ายภาพนิ่งด้วยนะคะ สวยงามมาก
ภาพนิ่ง
ว้าว นี่ค่ะ เดี๋ยวแกะอีกผลนึงให้ดูนะคะ ว้าว สวยงามมากมายแค่ไหน ค่ะ สวยไหมคะ จริงครูเติ้ลอยากจะแบบแทะกินเลยนะคะ ฟันดี แต่ว่า <laughs> เดี๋ยว
ผ่าให้ดูเม็ดดีกว่า ผ่าครึ่งลูกเลย
เดี๋ยวเฉาะให้ดูนะคะ แล้วก็ผ่าให้ดูด้วยโหเนื้อข้างในนะคะ มีความชุ่มฉ่ำมากนะคะ นี่ค่ะ
ข้อดีข้อหนึ่งของเขานะ
ข้อดีนะคะ ของฝรั่งสายพันธุ์นี้นะคะ เมล็ดน้อยมากนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เมื่อกี้โดน หนวดฝรั่งนะคะ <laughs> ค่ะ เดี๋ยวชิมให้ดูกันนะคะ ก็จะชิมเป็นผลนี้แบบนี้นะคะ ว้าว นี่ค่ะโอ้
เนื้อฟูเนาะ
เนื้อฟูมากนะคะ กรอบฟูนะคะ น้ำหนักดีค่ะ ที่สำคัญนะคะ
เออผ่านด้วย
หวานด้วยค่ะ ค่ะ แข็งแค่ตรงขอบๆนี้นะคะ ข้างในนุ่มฟูมากค่ะสำหรับคนที่ชอบรับประทานฝรั่งนะคะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะ ที่ครูเติ้ลแนะนำเลยค่ะ สายพันธุ์สุ่ยมี่ ท่านผู้ชมท่านใดต้องการ กิ่งพันธุ์แท้นะคะ ไปปลูกนะคะ เป็นกิ่งตอนลงถุงพร้อมปลูกนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาในเพจบ้านสวนคุณครูนะคะ หรือเบอร์โทร 0811978266 หรือ 0859464551 นะคะ ทักมาได้เลยค่ะ
สายพันธุ์แท้
เป็นสายพันธุ์แท้นะคะ ก็บริการจัดส่งทุกวันนะคะ หยุดวันอาทิตย์วันเดียวค่ะ ขอทานฝรั่งสุ่ยมี่ต่อนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ